ฝากดูแลป้าเขาหน่อยนะ
ทำไมฉันต้องดูแล
นี่หนู ช่วยหยิบกระเป๋าใบนี้ให้ป้าดูหน่อยสิ
ป้าเขาเป็นลูกค้าเราต้องบริการ
แกคิดว่าป้าเขาจะมาซื้อกระเป๋าเราจริงๆเหรอ อีกไม่กี่วันป้าเขาก็จะร้อยสายน้ำเกลือแล้ว เขาจะเอากระเป๋าหรูไปทำอะไร ได้ นี่ลูกหมู ไม่เห็นเหรอ ตัวอะไรมาชนที่ประตู ไปดูสิ
ได้บีม
มัวแต่ยืนบื้ออยู่ได้ น่าถึงไม่ได้บรรจุสักที ฮัลโหล แค่นี้ก่อนนะ
เอ้าป้า เข้ามาค่ะเข้ามาโทษทีค่ะหนูลืมเปิดประตูสองด้าน
ไม่เป็นไรลูก
มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วย
ขอบใจจ้า
พิการ นั่งวีลแชร์มาเหรอเนี่ย
ใช่ คนพิการก็ต้องนั่งรถวีลแชร์สิ มันแปลกตรงไหนเหรอ
มันก็ไม่แปลกหรอกป้า แค่ประหลาด ฮะ วันหลังป้าไม่ชนประตูให้พังเลยล่ะ ชนแรงซะขนาดนั้น
อ้าว แล้วจะให้ป้าทำยังไงล่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะ คุณป้าคะ วันนี้คุณป้ามาเลือกกระเป๋าใช่ไหมคะ
ใช่ กระเป๋าใบเก่าป้าไม่ทันสมัย ป้าเลยอยากเปลี่ยนใบใหม่ จะได้มีกระเป๋าแบรนด์เนมหรูๆใช้กับเขาบ้าง
อีกระเป๋าแบรนด์เนม ไม่ดูสภาพตัวเองเลย ฮัลโหลตัวเอง
หนู พาป้าไปดูกระเป๋าหน่อยสิ
ได้สิคะป้า
หนู หนูว่าคนสูงวัยอย่างป้าควรใช้ใบไหนดี
อืม ถ้าจะให้หนูแนะนำนะคะ ก็จะเป็นใบสีดำค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลฝั่งโน้นค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง คุณออม ฮัลโหลค่ะคุณออม
นี่บีม ทำไมสายที่ร้านเราไม่ว่างเลย ฉันกดโทรไปตั้งหลายรอบ
เออพอดี คุยกับลูกค้าอยู่ค่ะ เขาถามรายละเอียดเรื่องกระเป๋านะคะ
แล้วไป แล้วนี่ลูกหมูอยู่ไหม ให้ขึ้นมาพบฉันหน่อยสิ
อ๋อ ลูกหมูเหรอคะ อยู่ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกหมู คุณออมเรียก
อ๋อ ได้ได้โอเค คุณป้าคะ เดี๋ยวคุณป้าเลือกกระเป๋าไปก่อนนะคะ หนูไปพบผู้จัดการก่อน
จ้าลูก
สบายนะคะ
ฮัลโหลบี
บีม
อะไร ไม่เห็นหรอกฉันคุยกับแฟนอยู่
ฝากดูแลป้าเขาหน่อยนะ ฉันจะขึ้นไปพบคุณออม
ดูแล ทำไมฉันต้องดูแล ฉันไม่ใช่ลูกใช่หลานเขาซะหน่อย แก่แล้วเป็นภาระคนอื่นเขาแบบนี้ ทีหลังก็ไม่ต้องแก่
บีม ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ป้าเขาเป็นลูกค้า เราต้องบริการ
โหลูกหมูเอ้ย แกคิดว่าป้าเขาจะมาซื้อกระเป๋าเราจริงๆหรอ อีกไม่กี่วันป้าเขาก็จะร้อยสายน้ำเกลือแล้ว เขาจะเอากระเป๋าหลูไปทำอะไร
เธอก็เป็นแบบนี้ละบีม ชอบดูถูกลูกค้า
ลูกหมู เธอบรรจุให้ได้ก่อนเถอะ ค่อยมาสั่งมาสอนฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
ลูกหมู เธอทำงานมาครบสามเดือน ตอนนี้ก็ถึงเวลาประเมินแล้วนะ
ค่ะ คุณออม
โดยรวมแล้ว เธอทำงานดีนะ ฉันชอบ
ขอบคุณค่ะคุณออม
แต่ว่า ร้านเราผลประกอบการไม่เข้าเป้า ฉันจำเป็นต้องเลือกพนักงานไว้แค่คนเดียว และคนที่ฉันเลือกก็คือ บีม เพราะเขาเป็นคนที่มีการศึกษาสูง ฉลาด แล้วก็อยู่มานาน หวังว่าเธอจะเข้าใจนะ
ค่ะ คุณออม
นี่หนูช่วยหยิบกระเป๋าใบนี้ให้ป้าดูหน่อยสิ ป้าหยิบไม่ถึง
ไม่รู้ นี่ป้า มันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ไม่ต้องวางนะ สามบาทเอาให้คุ้ม
เอ๊ะ ป้าเป็นลูกค้านะ ไม่บริการกันเลยหรือไง
ถ้าเป็นลูกค้าหนูบริการ แต่สำหรับป้ามันไม่ใช่ คำว่าลูกค้าของที่นี่มันต้องดูดี เหมาะสมกับสินค้าของเรา ไม่ใช่อนาถาอย่างป้า โอ้ยป้า เก่งจังเลย อีกนิดเดียวนะ สู้ๆ แค่นี้นะ
หนูไหนป้าขอดูกระเป๋าหน่อย บริการดีมากเลยนะ ฉันไม่ดูใบนี้ก็ได้ หนูขอดูกระเป๋าใบสีส้มหน่อยสิ อย่าบอกนะว่าจะต้องให้ฉันหยิบเอง
ป้า ใบนั้นราคาตั้งสองแสนราคาสูงแบบนี้ป้ามีเงินจ่ายเหรอ ถ้าป้าไม่มีเงิน ป้าก็กลับไปเถอะ อย่ามาทำให้คนอื่นเขาเสียเวลาเลย
สินค้าที่นี่ราคาสูงแต่ทำไม จิตใจของพนักงานมันถึงได้ต่ำขนาดนี้
ป้า
สภาพฉันมันดูไม่มีเงินตรงไหนเหรอเธอถึงดูถูกฉันได้ขนาดนี้
มันก็ตรงนั่นแหละป้า
ได้ แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไร
น้ำค่ะ
ขอบใจลูก
คุณป้านี่ตาแหลมจริงๆเลยนะคะ กระเป๋าสีส้มใบนี้ เป็นคอลเลคชันสุดท้ายของแบรนด์นี้เลยค่ะ
โหจริงเหรอลูก
จริงค่ะ
เดี๋ยวป้าจะเอาไปโชว์รอบห้างเลย
โชว์ทั่วห้างเหรอ เดี๋ยวนี้โชว์แน่
บีม เธอทำอะไรของเธอน่ะ
คุณออม
ฉันถามว่าเธอทำอะไร
เปล่าค่ะคุณออม
ฉันถามว่าเธอทำแบบนี้ทำไม
เออคือ คือ
เพื่ออะไร เธอต้องการอะไรบีม เสียแรงที่ฉันอุตส่าห์เลือกเธอ
เออคือ
ก็ต้องการ จะแกล้งฉันน่ะสิ
คุณป้า ป้า นี่ป้าไม่ได้พิการเหรอเนี่ย
ใช่ ฉันไม่ได้พิการ เธอต่างหากล่ะที่พิการ
หนูพิการตรงไหน พูดให้มันดีๆนะป้า
พิการตรงไหนเหรอ ก็พิการทางใจไงล่ะ
ป้าคะ แล้วทำไมป้าต้องนั่งวีลแชร์มาซื้อกระเป๋าด้วยล่ะคะ
ก็ท่านอยากจะมาตรวจสาขาเรานะสิ
ตรวจสาขา
ใช่ เธอคงยังไม่รู้จักสินะ นี่คือคุณจุ๋ม จิตรชื่นฤทัย ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ของบริษัทเรา
ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ขอโทษค่ะ
ตามสบายลูก
ยินดีด้วยนะลูกหมู
ยินดี ยินดีเรื่องอะไรเหรอคะคุณออม
ก็ยินดีกับว่าที่ผู้จัดการคนใหม่ยังไงล่ะ
จริงเหรอคะคุณออม
จริง
แต่ว่าหนูยังไม่พ้นโปรเลยนะคะ
ตอนนี้พ้นแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
แม่ หนูตกงาน โชคชะตาฟ้ากลั่นแกล้งหนู
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที